สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Jurassic World Dominion ครับชื่อ Atrociraptor ครับ ตัวนี้ชื่อ Tiger ครับ ยี่ห้อ Extreme Damage ครับ แล้วก็ 3 บวก แล้วก็ Mattel ครับเหมือนเดิมครับ ลูกเล่นก็จะกดแล้วก็จะเกิดแผลขนาดใหญ่ครับ มีตัวนี้ผมไม่รู้จักครับแต่ตัวนี้ Pyroraptor ครับและนี่ครับ ว่าปรับกล้องหน่อยครับ Universal Studio และ Amblin ครับจัดจำหน่ายโดยบริษัทวังเด็กทอยแดงจำกัดครับเขตจตุจักรครับ ราคา 895 บาท นี่คือ detail กล่อง ก็จะมีป้าเล็กซี่ครับ แล้วก็มี ผมก็ดูก่อนมีอะไร ก็จะมีให้สแกนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้ ดีมากครับ www.jurassicworld.com แล้วก็แอป Jurassic World Flash ครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า กรรไกรอยู่นี่ครับมาเริ่มแกะนี่ครับ นี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Atrociraptor Tiger ครับ นี่ครับ ลูกเล่น มันก็จะประมาณนี้ครับ สมชื่อมันเลยครับ Extreme Damage ครับ กดแล้วก็จะมีแผลครับ ถ้าเกิดกดไปก็จะเป็นหนังเหมือนเดิม ถ้ากดแล้วก็เป็นแผล ขยับปากได้ครับขยับหัวได้ ซึ่งสีสื่อถ้าถึงคนเขาบอกว่าทำไมต้องเรียกว่า tiger ทั้งที่สีมันไม่ใช่ ก็คือมันก็คือไอ้ tiger นั่นแหละครับ แต่ว่าสีมันออกมาสีมันผิดนะครับ สี tiger จริงๆแล้วมันควรจะเป็นสีส้มๆนะครับ แบบนี้ครับ ใช่ครับแบบนี้นะครับนั่นแหละครับแต่มันนี้มันคือแบบออกสีส้มแบบสดส้มสดเลยครับแบบแดงแจ๋เลยครับซึ่งผมไม่ชอบอย่างมากน่าผิดหวังสุดๆ แล้วก็ตรงนี้ครับถ้า paint มาถ้าให้ดีกว่านี้ครับ paint มาตั้งแต่คอไล่มาจนถึงข้อมือแล้วก็ใต้ท้องจนถึงหางจะดีมาก แต่ก็ผมไม่ถือสาอะไรหรอกครับ ผมก็ซื้อมาเล่นแหละครับ แล้วทรงแขนมันก็จะดีกว่าของ Ferocious Pack ครับ ของ Ferocious Pack ก็มี Atrociraptor Red ครับ แล้วก็ Atrociraptor Panthera ครับ นี่ครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับโอเคครับนะครับ แล้วก็จะมีตาเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีใต้ท้องเป็น ไม่ใช่ใต้ครับ ใต้เท้านั้นเป็นโลโก้ปั๊มโลโก้ Jurassic World นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีปุ่มแล้วก็จะมีนี่ครับ ที่ดึงออกมาครับ นี่ครับ ให้ทุกคน stop คลิปแล้วไปสแกนกันได้ครับ ประมาณนี้ครับจุดขยับครับ ลูกและลูกเล่นจะขยับแขนได้ครับ แล้วก็ไอ้นะครับขยับหางได้ครับ แล้วก็จะมี ปุ่มมันเล่นสนุกเหมือนเดิม เนี่ยครับ ผมจะลองเอามาเทียบกับตัวที่ผมมีก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะจำกันได้ดีครับมันนั่นก็คือเจ้า เดี๋ยวผมบอก ท่านั่งอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่ จริงๆมันคือท่ายืนครับเนี่ยครับ มันก็จะมีตัวนี้ครับผมได้มาตั้งนานครับทุกคนน่าจะจำกันได้สิครับนี่คือ อันสทาโนซอรัส แล้วพอเอามาเปรียบเทียบกับเจ้า tiger ขนาดอาจจะไม่เท่ากันครับแต่ว่าสเกลถือว่าเล่นด้วยกันได้ครับพอดีเลยครับ ผมจะมาเทียบขนาดครับ โอ้ล้ม ครับ ผมก็จะมาเทียบขนาดให้ดูเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ยาวประมาณ ผมขอวัดก่อน หันมาด้านนี้ก่อน มันจะล้ม ไม่หยุดเลย ผมก็เอานี้มาตั้งเอาไว้ครับอันนี้คือยางผมเองครับ ยาง ผมเอามาตั้งเอาไว้เพื่อไม่ให้มันล้มครับล้มง่ายมากจริงๆครับไอ้พวกนี้ มาครับมาวัดกันเลยครับ โอ้ เนี่ยครับความยาวก็จะได้ประมาณ ผมขอดูครับ 21.5 เซนครับ ถือว่าใหญ่ใหญ่แต่ไม้แต่มือดี เนี่ยครับตามลูกเล่นมัน นี่ เปิดปากอันนี้สมมุติว่านี่คือผิวหนังปกติครับนี่ครับพอมันไปโดนกันเท่านั้นแหละ ซึบ ก็จะเปิดมาเป็นแผลครับ แล้วก็งับ สู้กันครับ แต่ว่าเล่นเล่นสนุกครับ ถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ